ค่ำคืนหนึ่งแค่สิ่งเล็กๆบนหมอน กลับทำให้ผู้ชายคนนี้ทรุดทั้งตัว สิ่งที่เขาเห็นจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ตลอด2 ปีที่ผ่านมา ผมเอาแต่ตะคอกใส่เธอ คำพูดรุนแรง คำสบถที่กรีดลึกลงไปในใจ ผมเรียกเธอว่าไร้ค่า เหมือนเธอเป็นเพียงเงาในบ้าน เธอดิ้ง เธอเงียบ เธอยิ้มบางๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนผมหลงคิดว่าเธอไม่รู้สึก จนผมชินกับการเหยียบย่ำหัวใจเธอทุกวัน คืนหนึ่ง หลังจากทะเลาะกันอย่างรุนแรง เธอไม่พูดแม้แต่คำลา ห้องนอนว่างเปล่า แสงไฟสลัวสาดลงบนหมอนข้างที่เธอเคยนอน ผมเดินเข้าไป หัวใจหนักอึ้ง เหมือนบางสิ่งกำลังบีบคอ สายตาสะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่งบนหมอน มันคือกล่องเล็กๆ ห่อด้วยผ้าขาวสะอาด มีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำหอมที่เธอชอบ มือผมสั่น ผมค่อยๆแกะมันออก ภายในคือกองจดหมาย ทุกแผ่นเขียนด้วยลายมือสวยงาม ประโยคแรกที่ผมเห็นทำให้หัวใจร่วงลงไปที่ตาตุ่ม ถึงคนที่ฉันรักแม้เธอจะไม่เคยเห็นค่าของฉันเลย เสียงในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมหายใจที่ติดขัด ผมทรุดลงข้างเตียง มือยังคงกุมจดหมายนั้นแน่น น้ำตาร้อนเผาไหลรดลงบนตัวหนังสือ ทุกคำเหมือนมีมีดกรีดลึกเข้าไปในอก ผมไม่เคยรู้ ว่าหลังรอยยิ้มเงียบๆของเธอ ซ่อนความเจ็บปวดมากมายขนาดนี้ ข้างใต้จดหมาย มีรูปถ่ายเล็กๆใส่กรอบไม้ รูปเธอในชุดแต่งงาน ยิ้มสดใสแต่ตาแดงก่ำเหมือนร้องไห้ทั้งคืน ผมแทบหายใจไม่ออก หัวใจเหมือนถูกกระชากออกมาอย่างโหดร้าย กล่องนั้นยังไม่หมด ข้างล่างสุดมีบางอย่างที่ทำให้ผมต้องหยุดหายใจทันที มันคือซองซิปใส บางอย่างถูกเก็บไว้ภายในอย่างทนุถนอม ผมเอื้อมมือไปหยิบ ปลายนิ้วสั่นจนแทบจะทำซองร่วง ข้างในคือเส้นผมสีดำยาวเส้นหนึ่ง ถูกมัดด้วยริบบิ้นเล็กๆสีแดง ผมจำได้ทันที มันคือเส้นผมของเธอ ผมที่ครั้งหนึ่งผมเคยดึงอย่างโกรธเกรี้ยว ภาพคืนนั้นแล่นเข้ามาในหัว เสียงเธอสะอื้น สายตาเจ็บปวดที่ผมไม่เคยเหลียวมอง ผมก้มหน้าลง หัวใจบีบรัดเหมือนกำลังจะหยุดเต้น มือยังคงสั่น น้ำตาหยดลงบนซองพลาสติกใสนั้น ผมดึงของชิ้นต่อไปออกมา มันคือใบตรวจสุขภาพที่พับไว้อย่างเรียบร้อย ตัวหนังสือชัดเจน ระบุว่าเธอมีโรคหัวใจเรื้อรัง ต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ผมตัวชา สมองว่างเปล่า ขาทั้งสองข้างไร้แรง ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอทนฟังคำด่าของผม ทั้งที่หัวใจของเธอแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว ผมเงยหน้าขึ้นมองเพดาน ทุกอย่างหมุนติ้ว ลมหายใจติดขัด ความเงียบในห้องนอน กลายเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังสะท้อนอยู่ในหัว ผมควานหาสิ่งอื่นในกล่อง เจอจดหมายอีกแผ่น ซองสีซีดเกือบขาด บนหน้าซองเขียนไว้ว่า เปิดก็ต่อเมื่อฉันไม่อยู่แล้ว มือผมสั่นหนักกว่าเดิม ผมหายใจลึก แล้วค่อยๆดึงกระดาษออกมา ข้อความข้างในสั้น แต่ทุกคำหนักจนโลกทั้งใบถล่มลง ฉันไม่เคยเกลียดเธอเลย แม้เธอจะทำร้ายฉัน เพราะหัวใจฉันมีที่ว่างให้เธอเสมอ แต่ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป โปรดอย่าตามหา แค่จำไว้ว่าฉันเคยรักเธอที่สุด สายตาผมพร่ามัว น้ำตาเอ่อขึ้นจนมองแทบไม่เห็น ทุกสิ่งในห้องดูเย็นเยือก แม้อากาศจะร้อนอบอ้าว ผมรู้สึกเหมือนถูกบีบอยู่กลางความว่างเปล่า เสียงนาฬิกาข้างเตียงดังติ๊กตอก แต่ละวินาทีช่างโหดร้าย ผมมองหมอนที่ว่างเปล่า กลิ่นน้ำหอมของเธอยังคงติดอยู่ ทุกความทรงจำไหลทะลักเข้ามา ภาพวันที่เธอยกข้าวกล่องให้ผม ภาพที่เธอซักเสื้อผ้าเงียบๆ ภาพที่เธอนั่งมองผมยิ้มแม้ผมจะหันหลังให้ ตอนนั้นผมไม่เคยสนใจ ผมไม่เคยเห็นค่า เสียงข้างในหัวตะโกนก้อง คำด่าทุกคำที่ผมเคยพูด มันย้อนกลับมาฟาดใส่ผมเอง ผมล้มลงข้างเตียง กำหมัดแน่น เลือดในอกเหมือนถูกกวนจนขมขื่น ผมอยากตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่เสียงติดอยู่ที่ลำคอ ไม่มีคำไหนเล็ดลอดออกมาได้ ผมหันไปมองรูปถ่ายที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง เป็นรูปงานแต่งงานของเรา แววตาเธอในรูปยิ่งตอกย้ำ ว่าผมเคยทำลายคนที่รักผมที่สุดลงกับมือ ผมทิ้งตัวลงบนเตียง ใบหน้าฝังลงบนหมอนของเธอ กลิ่นหอมจางๆของเธอทำให้หัวใจแทบแตกสลาย ผมพึมพำชื่อเธอซ้ำๆ แต่ไม่มีคำตอบกลับมา ความเงียบทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกกลืนหายไปทั้งตัว ห้องทั้งห้องกลายเป็นคุกที่กักขังวิญญาณผมไว้ แล้วทันใดนั้น ผมสังเกตเห็นซองเล็กๆอีกซองซ่อนอยู่ใต้กล่อง ผมรีบหยิบขึ้นมา หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก บนซองเขียนว่า ความลับสุดท้าย มือผมเย็นเฉียบ ริมฝีปากสั่น สายตาไม่กล้าจะอ่านต่อ แต่ความอยากรู้กัดกินอยู่ในอก จนผมต้องค่อยๆฉีกซองออกมา ภายในมีแผ่นกระดาษเพียงแผ่นเดียว แต่สิ่งที่เขียนไว้ทำให้ผมหยุดหายใจทันที ข้อความนั้นเขียนด้วยลายมือเธอ บรรทัดแรกสั่นไหวเหมือนผ่านน้ำตา ฉันฝากชีวิตใหม่ไว้กับเธอ ผมเบิกตากว้าง ใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ผมรีบอ่านต่อ ทุกคำเหมือนคมมีดกรีดลึกลงในอก ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ ข้างใต้ลิ้นชักโต๊ะทำงาน มีสิ่งที่เธอควรรู้ มือผมสั่นไม่หยุด เท้าก้าวไปอย่างไร้สติ ลิ้นชักโต๊ะถูกดึงออก เสียงเหล็กเสียดกันดังเอียด เย็นเยียบสะท้อนอยู่ในหัว ข้างในมีซองกระดาษหนา และสมุดบันทึกปกเก่า ผมดึงมันออกมา ฝุ่นคลุ้งขึ้นมาทันที กลิ่นกระดาษเก่าโชยเข้าจมูก ผมเปิดสมุดบันทึก หน้าที่หนึ่งเต็มไปด้วยถ้อยคำสั้นๆ วันนี้เขาด่าฉันอีกแล้ว แต่ฉันยังยิ้มให้เขา เพราะฉันรักเขา ผมพลิกไปหน้าถัดไป หัวใจเต้นถี่ขึ้น หัวใจฉันเจ็บทุกคืน หมอเตือนว่าอย่าเครียด แต่ฉันทำไม่ได้ เพราะเขาไม่เคยมองเห็นฉันเลย น้ำตาผมร่วงลงบนกระดาษ ตัวอักษรเลอะเลือน แต่ความเจ็บปวดยังคงชัดเจน ผมพลิกอ่านไปทีละหน้า ทุกถ้อยคำคือเสียงสะอื้นที่เธอเก็บไว้ ฉันอยากให้เขากอดฉันสักครั้ง โดยไม่ต้องใช้คำด่าเป็นกำแพง ฉันฝันว่าเขาจะหันมาบอกว่า ฉันสำคัญสำหรับเขา ผมกัดฟันแน่น เสียงสะอื้นดังลอดออกจากอก แล้วหน้าสุดท้ายของสมุด มีซองเล็กๆติดอยู่ ผมค่อยๆแกะออกมา ข้างในคือภาพอัลตราซาวด์ผมจ้องมันนิ่ง หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ นั่นคือภาพเด็กเล็กในครรภ์ตัวหนังสือด้านล่างระบุชัด อายุครรภ์3 เดือน มือผมสั่นสะท้าน ร่างทั้งร่างทรุดลงไปกับพื้น ผมหายใจถี่ เสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอท้อง เธอแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว โดยไม่เคยบอกผมสักคำ ผมเห็นเงาตัวเองสะท้อนบนกรอบรูปแต่งงาน ตาแดงก่ำบวมช้ำ เหมือนคนที่ไม่เหลืออะไรแล้ว ผมกอดภาพอัลตราซาวด์แน่น เหมือนมันคือเศษเสี้ยวสุดท้ายที่เธอฝากไว้ ความรู้สึกผิดกัดกินทั้งหัวใจ ราวกับหนามนับพันเล่มแทงเข้ามาพร้อมกัน เสียงในหัวตะโกน ทำไมเธอไม่บอกฉัน แต่ทันใดนั้นเสียงอีกเสียงสวนกลับ เพราะเธอรู้ดีว่าเขาไม่เคยฟัง ผมหมดแรงจะยืน นั่งพิงข้างเตียง กล่องในมือสั่นไม่หยุด สายตาผมเหลือบไปเห็นแสงไฟกระพริบจากโทรศัพท์ของเธอ มันถูกทิ้งไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง หน้าจอขึ้นการแจ้งเตือน ข้อความไม่ได้ถูกเปิดอ่าน หมอ คุณต้องมาพบแพทย์ด่วนหัวใจคุณอ่อนแรงเกินไปแล้ว ผมตัวเย็นวาบ สายเลือดในกายแข็งค้าง ผมเกื้อมือหยิบโทรศัพท์ เลื่อนหาประวัติการโทร ทุกสายที่เธอโทรหา ถูกตัดทิ้งไปอย่างไร้ค่า มีเบอร์หนึ่งถูกกดซ้ำๆ มันคือเบอร์ของผมเอง ผมกัดปาก เลือดซึมออกมา เพราะความจริงนั้นโหดร้ายเกินทน เธอพยายามโทรหาผม ในวันที่หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น แต่ผมไม่เคยรับสายเลยสักครั้ง ผมเงยหน้ามองเพดาน ไฟในห้องกระพริบวูบวาบ เหมือนกำลังย้อยหยัน เสียงในอกดังโครม เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา น้ำตาผมไหลพราก มือกอดโทรศัพท์แน่น ใจพร่ำพรียกหาชื่อเธอ แต่ห้องทั้งห้องยังคงเงียบ เหลือเพียงเสียงสะอื้นของผมที่สะท้อนก้องกลับมา ผมล้มตัวลงนอนบนพื้นเย็นเฉียบ ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกกดด้วยภูเขา เสียงหัวใจเต้นแรง ดังรัวในหูจนแทบแตก ผมยกโทรศัพท์ขึ้นมากอดไว้กับอก เหมือนมันคือสิ่งสุดท้ายที่เชื่อมโยงกับเธอ แสงไฟจากหน้าจอส่องใบหน้าผม เผยให้เห็นคราบน้ำตาที่ไม่หยุดไหล ผมค่อยๆเลื่อนดูข้อความเก่าๆที่เธอเคยส่งมา ข้อความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย กินข้าวหรือยัง พักผ่อนบ้างนะ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ผมอ่านแล้วใจสลาย เพราะทุกข้อความผมไม่เคยตอบกลับ ผมปล่อยโทรศัพท์ตกลงบนพื้น เสียงกระแทกดังสะท้อนในห้องว่างเปล่า ผมหอบหายใจแรง สายตาพร่ามัว ภาพความจริงกำลังไล่ต้อนให้ผมหนีไปไหนไม่ได้ ผมเหลียบไปเห็นตู้เสื้อผ้า บานประตูแง้มเล็กน้อย กลิ่นน้ำหอมของเธอลอยออกมาอ่อนๆ ผมเดินไปเปิด เสื้อผ้าเธอยังคงถูกแขวนอย่างเรียบร้อย เหมือนเธอยังอยู่ที่นี่ ผมเกื้อมมือสัมผัสชุดเดรสสีขาว ปลายนิ้วสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ กลิ่นนั้นยังติดอยู่ กลิ่นที่ผมเคยเมิน แต่ตอนนี้มันกลับบาดลึกลงในหัวใจ ผมทรุดตัวลงนั่งหน้าตู้เสื้อผ้า กอดชุดนั้นแน่น ร้องไห้สะอึกสะอื้น ความเงียบกลายเป็นเสียงกรีดร้องในใจ รุนแรงจนผมแทบขาดอากาศ ทันใดนั้น สมุดบันทึกที่ผมวางไว้บนเตียงร่วงลงมา หน้ากระดาษเปิดออกเอง เหมือนมันต้องการให้ผมเห็นบางสิ่ง ข้อความบนนั้นเขียนว่า ฉันอยากให้เขาได้ยินหัวใจของฉัน แม้มันจะเต้นช้าเต็มที ผมยกมือกุมอก หัวใจตัวเองสั่นสะท้านราวกับจะแตกออก ความรู้สึกผิดถาโถมหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคลื่นยักย้ายซัดซ้ำไม่หยุด ผมหันมองไปที่กล่องอีกครั้ง ยังมีเอกสารบางอย่างที่ผมยังไม่ได้เปิด ผมดึงออกมา มันคือใบฝากครรภ์ลงชื่อชัดเจนด้วยลายมือเธอ วันที่ระบุไว้คือไม่กี่เดือนก่อน ช่วงที่ผมมัวเมากับการด่าทอเธอทุกวัน ผมกัดฟันแน่น เสียงร้องไห้ดังออกมาเหมือนสัตว์บาดเจ็บ ทุกคำพูดที่เคยกรีดใส่เธอ กลับมาตอกย้ำในหู เหมือนคำสาปที่ไม่มีวันลบ ผมทุบกำปั้นลงกับพื้น เสียงดังสะท้อนก้อง เจ็บปวดทั้งกายทั้งใจ ผมเงยหน้ามองหมอนที่เธอเคยนอน ข้างหมอนนั้นยังมีตุ๊กตาหมีตัวเล็ก สีซีดเก่าแต่สะอาด ผมจำได้ ครั้งหนึ่งผมเคยพูดเยาะว่า เล่นของเด็กๆไปทำไม ตอนนี้ผมกลับยื่นมือไปกอดมันแน่น น้ำตาเปื้อนขนตุ๊กตา อบอุ่นปนขมขื่น ไฟในห้องยังคงกระพริบ เงาของผมสะท้อนบนผนัง เหมือนเงาของคนที่ถูกลงโทษ ผมรู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องกำลังบีบเข้าหา อากาศหนักจนแทบหายใจไม่ออก ผมเดินโซซัดโซเซไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้ามืดมิด ไม่มีแสงดาว ไม่มีแม้แต่เสียงลม ทุกอย่างเงียบงันอย่างโหดร้าย ผมกดหน้าผากลงบนกระจก ความเย็นแผ่ซ่านเข้าสู่ผิวหนัง เสียงในหัวผมดังขึ้นอีกครั้ง เธอจากไปแล้ว เธอจะไม่กลับมาอีกแล้ว ผมส่ายหน้า พยายามปฏิเสธ แต่ภาพจดหมายและอัลตราซาวด์ยังคงติดตา มือผมกำแน่น เล็บจิกเข้าที่ฝ่ามือจนเลือดซึม ความมืดด้านนอกหน้าต่าง สะท้อนเข้ามาในใจผม ท่วมท้นจนแทบไม่มีแสงเหลืออยู่ ผมหันกลับไปที่เตียง สายตาจับจ้องไปที่กล่องใบนั้นอีกครั้ง หัวใจเต้นแรง เหมือนมันยังซ่อนบางสิ่งที่ผมไม่กล้าเผชิญ ผมค่อยๆเดินเข้าไป นั่งลงข้างกล่อง มือสั่นพลิกหาของที่ยังเหลือ แล้วทันใดนั้น ปลายตาผมก็สะดุดเข้ากับซองจดหมายอีกซอง ซ่อนอยู่ใต้กล่องอย่างแนบเนียน บนหน้าซองเขียนเพียงคำเดียว ลูก ร่างผมเย็นเฉียบ แต่ภายในกลับร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟเผา หัวใจเต้นแรงเกินควบคุม แต่ก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ผมลืมตาขึ้น เพดานห้องมืดมน เงาไฟกะพริบส่องไปทั่ว ผมเกื้อมือคว้ากล่องอีกครั้ง มือสั่นจนฝากล่องกระแทกพื้นเสียงดัง ในนั้นยังมีรูปถ่ายเก่าๆหลายใบ ถูกเก็บรวมไว้ในซองเล็กๆ ผมหยิบขึ้นมา ทีละรูปทีละใบ ภาพเธอในวัยสาว รอยยิ้มสดใสที่ผมเคยตกหลุมรัก ภาพเธอทำอาหารในครัว เหงื่อไหลแต่สายตายังเต็มไปด้วยความอบอุ่น ภาพเธอนั่งริมหน้าต่าง เงียบเหงาแต่ยังหันมายิ้มให้กล้อง ผมจ้องแต่ละภาพ หัวใจเจ็บปวดเหมือนถูกบีบจนแตก ผมถามตัวเองในใจ ทำไมตอนนั้นผมถึงไม่มองเธอให้ชัด น้ำตาร่วงลงเปื้อนภาพถ่าย เลอะเป็นรอยหมอง ผมกอดรูปทั้งหมดไว้กับอก เหมือนกำลังยื้อเธอกลับมาจากความว่างเปล่า ทันใดนั้น สายตาผมเหลือบเห็นซองสีน้ำเงิน ซ่อนอยู่ด้านล่างสุดของกองรูป ผมรีบดึงออกมา หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง บนหน้าซองเขียนเพียงว่าสำหรับวันที่เธอจะเสียใจ ผมตัวแข็ง ร่างกายชาไปทั้งตัว ค่อยๆแกะออก เสียงกระดาษเสียดกันดังแผ่วเบา แต่กลับก้องสะท้อนอยู่ในหู ข้อความภายในทำให้ผมแทบหยุดหายใจ ถ้าเธอได้อ่านจดหมายนี้ แสดงว่าฉันไม่อยู่ข้างเธอแล้วจริงๆ ผมหลับตา น้ำตาไหลรินไม่หยุด อย่าเกลียดตัวเองเลย เพราะฉันเลือกเองที่จะรักเธอจนวันสุดท้าย ตัวหนังสือสั่นไหว แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ผมกัดริมฝีปาก เลือดซึมออกมา แต่ความเจ็บปวดทางกายไม่เท่ากับสิ่งในใจ ฉันฝากลูกไว้กับเธอ ถึงแม้เขาจะไม่มีโอกาสลืมตาดูโลก แต่เขาคือลมหายใจสุดท้ายของฉัน ผมชะงัก มือสั่นจนแทบทำกระดาษขาด ความจริงแล่นเข้ามาเหมือนสายฟ้าฟาด เธอไม่เพียงจากไป แต่ลูกของเราก็ไม่เคยได้เกิด ผมกรีดร้องออกมาเสียงดัง สะท้อนก้องไปทั่วห้องว่าง เสียงนั้นเจ็บปวดจนตัวเองแทบไม่อยากฟัง ผมทิ้งตัวลงบนพื้น กอดจดหมายแนบอก ร้องไห้จนแทบหมดแรงหายใจ ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนในความรู้สึก แม้ความจริงแล้วจะยังคงเงียบ ผมคลานไปที่เตียง ปีนขึ้นไปนอนข้างหมอนของเธอ ผมซุกหน้าลงกับผ้าปูที่นอน กลิ่นเธอยังคงติดอยู่ กลิ่นที่ทำให้ใจแทบขาด ผมยกตุ๊กตาหมีขึ้นมากอด เหมือนกอดลูกที่ไม่เคยได้เจอ ภาพในหัวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่ไม่มีวันเกิดขึ้น เสียงเรียกพ่อที่ไม่มีวันได้ยิน ผมร้องไห้จนแทบหมดสติ สายตาพร่ามัว โลกทั้งใบหมุนวน เสียงนาฬิกายังคงดัง ติ๊กตอก ติ๊กตอก แต่สำหรับผม ทุกวินาทีคือการลงโทษ ความเงียบในห้อง กลายเป็นกำแพงบีบรัด จนผมแทบขาดอากาศ ผมหลับตา แต่ภาพใบหน้าของเธอกลับชัดเจน รอยยิ้มที่อบอุ่น แต่แฝงด้วยความเศร้าลึกๆ ผมพึมพำชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงพร่าสั่น เหมือนคำขอโทษที่ไม่มีวันไปถึง แล้วทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบใกล้หู เสียงที่คุ้นเคยเกินกว่าจะเป็นภาพหลอน เสียงเธอ อ่อนโยน แต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้า ฉันให้อภัยเธอ ผมสะดุ้งลืมตา หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก แต่ห้องยังคงว่างเปล่า เงียบงัน และหมอนข้างผมก็ยังคงว่างเปล่าเหมือนเดิม ผมนอนนิ่ง หูเงียบฟังซ้ำๆ แต่ไม่มีเสียงใดอีก หัวใจยังเต้นถี่ หายใจติดขัดเหมือนเพิ่งวิ่งหนีจากฝันร้าย ผมยันตัวลุกขึ้น มือยังคงกอดตุ๊กตาหมีไว้แน่น สายตากวาดไปทั่วห้อง เงาสะท้อนจากเศษกระจกแตกทำให้ผมเห็นตัวเองเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทุกเศษกระจกเหมือนกำลังตะโกน ว่าผมคือคนทำลายทุกสิ่งด้วยมือตัวเอง ผมเดินโซซัดโซเซไปหยิบจดหมายอีกครั้ง อ่านข้อความที่เธอเขียนว่าฉันให้อภัยเธอ ประโยคนั้นฝังลึกลงในหัวใจ แต่มันไม่ได้ปลดปล่อยผม กลับทำให้ผมเจ็บปวดหนักกว่าเดิม เพราะมาเธอจะให้อภัย แต่ผมไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้เลย ผมเดินไปที่โต๊ะทำงาน เห็นกุญแจบ้านวางอยู่ตรงมุม ผมหยิบมันขึ้นมา ความคิดมากมายถาโถม ข้างนอกบ้านเงียบสนิท ท้องฟ้ามืดทึบ มีเพียงแสงไฟถนนที่ส่องวูบวาบ ผมเปิดประตู ก้าวออกไปสู่อากาศเย็นเฉียบของกลางคืน ลมตีหน้า เย็นจนสถานไปถึงกระดูก แต่ความเจ็บในใจรุนแรงยิ่งกว่า ผมเดินไปที่สวนเล็กหน้าบ้าน ต้นไม้ที่เธอเคยปลูกยังคงอยู่ ต้นดอกมะลิออกดอกขาว ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ผมยกมือสัมผัสดอกมะลิ ทันใดนั้นความทรงจำก็ไหลย้อนกลับมา ภาพเธอนั่งยองๆ ยิ้มให้ผมในวันที่เราปลูกมันด้วยกัน น้ำตาผมร่วงลงบนดิน ซึมเข้าไปใต้รากต้นไม้ที่เธอเคยรดน้ำทุกวัน ผมคุกเข่าลง ฝ่ามือขยำดินจนเล็บเปื้อน หัวใจร่ำร้องอยากย้อนเวลา แต่ผมรู้ดีว่าไม่มีวันทำได้ ผมหันกลับไปมองบ้าน แสงไฟจากห้องนอนยังส่องลอดออกมา เหมือนเรียกให้ผมกลับไปเผชิญความจริง ผมเดินกลับขึ้นไป ทุกก้าวเหมือนแบกหินหนักพันก้อนบนบ่า เมื่อก้าวเข้าห้องนอนอีกครั้ง กลิ่นเธอยังอบอวล ทั้งอบอุ่นและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน ผมวางกุญแจลงบนโต๊ะ นั่งลงข้างเตียง จ้องไปที่หมอนว่างเปล่า ในใจผมก้องเสียงเธอซ้ำๆ ฉันให้อภัยเธอ แต่มันกลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นในหู ผมหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอีกครั้ง เปิดไปที่หน้าที่เขียนว่า ฉันอยากให้เขากอดฉันสักครั้งโดยไม่ต้องมีคำด่า ผมกอดสมุดนั้นแน่น ราวกับกอดเธอแทน เสียงหัวใจผมดังชัด แรงกระแทก เหมือนเตือนว่ามันใกล้จะพังไม่ต่างจากเธอ สายตาพลันเหลือบไปเห็นกล่องเล็กๆอีกกล่อง ถูกซ่อนอยู่ใต้เตียง ผมเกื้อมมือไปดึงออกมา กล่องไม้เก่าๆ ปิดด้วยกุญแจเหล็ก แต่ฝาแตกจนเปิดได้ง่าย ข้างในมีเพียงแหวนเงินเรียบๆ สลักชื่อผมกับเธอไว้ด้านใน ผมหยิบมันขึ้นมา มันวาวสะท้อนแสงไฟเล็กน้อย น้ำตาไหลพรากทันที เพราะผมจำได้ว่า ครั้งหนึ่งเธอเคยขอให้ผมใส่คู่กับเธอ แต่ผมกลับหัวเราะเยาะ บอกว่าแหวนราคาถูกไร้ค่า ตอนนี้แหวนวงนั้นกลับหนักที่สุดในโลก จนผมแทบถือไม่ไหว ผมสวมมันลงบนนิ้ว แม้มันกับและเจ็บ แต่ผมไม่ยอมถอด ผมล้มตัวลงบนเตียง กอดหมอนของเธอ แหวนแนบอก น้ำตาไหลไม่หยุด ความเงียบครอบงำอีกครั้ง เหมือนทั้งโลกหยุดหายใจ และในเงียบงันนั้น เสียงเธอก็ดังก้องขึ้นมาในหัวอีกครั้ง ฉันรักเธอแม้เธอไม่เคยเห็นค่า คำพูดนั้นแทงทะลุใจ จนผมสะอื้นออกมาเหมือนเด็ก ผมไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ต่อไปอย่างไร แต่ผมรู้ว่า ผมจะไม่มีวันหลุดพ้นจากเงาของเธออีกแล้ว ผมนอนสั่นอยู่บนเตียง หัวใจยังคงร้องครวญ ความมืดโอบล้อมรอบตัว แต่ภาพเธอกลับสว่างชัด ผมฟังเสียงในหัว ทุกคำของเธอย้อนมา ราวกับคลื่นซัดเข้ามาไม่หยุด ผมพยายามเรียกชื่อเธอ เสียงนั้นกลายเป็นเพียงลมหายใจ มือผมยังคงกุมแหวนแน่น ความเย็นของโลหะกัดผิว แต่ความร้อนในอกไม่หายไป ผมลุกขึ้นช้าๆ เดินไปที่โต๊ะทำงานอีกครั้ง แสงโคมไฟส่องภาพจดหมาย เศษกระดาษกระจายเต็มโต๊ะ ผมหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมา ขอบกระดาษเปียกน้ำตา ตัวอักษรสั่นระริก แต่ข้อความนั้นชัดเจน อย่าลืมว่าฉันรักเธอ ผมปาดน้ำตาไม่ให้ไหลลง แต่ความจริงกลับท่วมท้น ผมจำคำพูดที่เคยพูดได้ดี คำดูด่าว่าคำดูหมิ่น ที่ผมเคยใส่ไฟในหัวใจของเธอ ตอนนี้มันกลับเป็นภูเขาที่ทับถม ผมก้มลงมองมือของตัวเอง นิ้วเต็มไปด้วยรอยแผลใจ หยาดเลือดจากกระจกยังแห้ง กลิ่นเลือดปะปนกลิ่นน้ำหอม คลื่นความทรงจำซัดกระหน่ำ ผมเห็นเธอเดินในสวน ผมเห็นเธอร้องไห้กลางคืน ผมเห็นเธอสวมเสื้อผ้าตัวเดิม และพยายามซ่อนความอ่อนแอ ผมก้าวเข้าไปในห้องครัว หยิบแก้วน้ำเย็นมาดื่ม แต่เหน็บหนาวไม่หาย เสียงน้ำไหลดังแปลก เหมือนเสียงเวลาที่เลื่อนผ่าน ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง หน้าจอยังคงแสดงข้อความเก่า ผมเลื่อนดูวันเวลา ทุกข้อความเต็มไปด้วยห่วงใย ผมรู้สึกผิดจนทนไม่ไหว ผมกระซิบขอโทษกับอากาศ คำขอโทษไม่ต่างจากเงา มันยื่นมือไม่ถึงเธอ ผมเดินกลับไปที่เตียง นั่งลงกับพื้นเย็น มือหยิบรูปงานแต่งงาน ผมจ้องตาเธอในรูปนั้น รอยยิ้มยังคงงดงาม แต่ดวงตายังคงเศร้า ผมลูบลายเซ็นบนกรอบรูป สัมผัสนั้นสั่นจนมือสั่น ผมคิดถึงเวลาที่ผ่านมา ทุกช่วงเวลาที่ผมทำร้ายเธอ ผมอยากย้อนกลับไปแก้ไข แต่เวลาย้อนกลับไม่ได้ ผมต้องยอมรับความจริง เธอไปแล้วจริงๆ และเด็กในท้องก็ไม่มาเกิด ความเจ็บปวดทวีคูณ ผมรู้สึกเหมือนเลือดไหลหมดตัว ความคิดหาวิธีชดใช้ผุดขึ้น แต่ทุกอย่างดูไร้ค่า ผมลุกขึ้นอย่างไร้จุดหมาย เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังถนนว่าง รถคันเดียวแล่นผ่าน เสียงเครื่องยนต์ห่างไกล ผมฝังหน้าลงกับกระจก หยาดน้ำตาแนบไปกับรอยนิ้ว ผมได้ยินเสียงแมลงกลางคืน เสียงเหล่านั้นกลับโหยหา เหมือนโคลนทรายในอกผม ผมสับสนกับตัวเอง ตัวผมที่ทำคนดีเจ็บปวด และตัวผมที่อยากกลับไปแก้ไข แต่ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร ผมตัดสินใจเปิดลิ้นชัก หยิบแผ่นซีดีเก่าออกมา บันทึกช่วยจำเสียงของเธอ ผมใส่มันเข้าเครื่องเล่น เสียงเธอดังขึ้นแผ่วเบา เสียงหัวเราะตามมาด้วยสะอื้น หัวใจผมเจ็บจนนิ่ง ทุกคำพูดทรงพลังกว่าเดิม ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ ลุกพรวดพังกระถางต้นไม้ ดินกระเด็นเต็มพื้น ผมโซซัดไปที่หน้าประตู หยิบรองเท้าใส่ขึ้นเท้า แต่ก้าวออกไปไม่ได้ ความกลัวและความผิดขังผมไว้ ผมกลับมานั่งลงที่พื้น กอดรูปภาพแน่นกว่าเดิม เสียงสะอื้นกลายเป็นคำอธิษฐาน ผมนั่งเงียบอยู่จนรุ่งเช้า แสงแรกของวันค่อยๆซึมผ่านหน้าต่าง ผมหยิบจดหมายฉบับสุดท้ายขึ้นมาอีกครั้ง อ่านออกเสียงช้าๆให้ทุกคำได้ยิน คำพูดของเธอยังคงคมชัด แต่คราวนี้ผมได้ยินด้วยใจที่เปลี่ยนไป ผมลุกขึ้น ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจนหน้าชา พยายามเรียกสติกลับคืนมา ผมจัดเตียงอย่างเรียบร้อย พับเสื้อผ้าเธออย่างที่เธอเคยทำให้ผม ทุกการกระทำเป็นคำขอโทษที่ผมฝึกทำใหม่ ผมเอาจดหมายทั้งหมดใส่กล่องใหม่ ปิดฝาอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่เพราะต้องซ่อนความเจ็บ แต่เพราะอยากเก็บมันไว้เป็นคำสอน ผมไปหาคุณหมอ นั่งคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความจริงใจ ผมยอมรับว่าตัวเองต้องการความช่วยเหลือ คืนนั้นผมนอนหลับได้ไม่มาก แต่เป็นการพักผ่อนที่ไม่ใช่ความหนี เป็นการเริ่มต้นที่เปราะบางแต่แท้จริง ผมตัดสินใจแจ้งข่าวกับคนที่ควรรู้ คนในครอบครัวคนใกล้ชิด ผมพูดทุกคำไม่ปิดบังและไม่แก้ตัว การยอมรับความผิดทำให้ผมเจ็บปวด แต่เจ็บปวดนั้นต่างจากความทุกข์เดิม มันเป็นความเจ็บที่ทำให้ผมเปลี่ยนได้ ผมเริ่มไปพบจิตแพทย์เป็นประจำ เรียนรู้วิธีพูดด้วยความเมตตา เรียนรู้สิ่งเล็กๆที่เคยละเลยมานาน ผมเข้ากลุ่มช่วยเหลือผู้ที่สูญเสีย ฟังเรื่องราวของคนอื่น และเล่าเรื่องของตัวเองด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขึ้น ผมไปที่สถานพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย เพื่อให้แน่ใจว่าผมยังมีแรงพอที่จะทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ เมื่อฤดูมะลิมาถึง ผมตัดสินใจปลูกต้นมะลิที่มุมสวน ที่เธอเคยนั่งยิ้มให้ผมเสมอ ผมขุดหลุมด้วยมือเปื้อนดิน ฝังความผิดและคำสัญญาไว้ใต้ราก ผมวางตุ๊กตาหมีไว้ข้างต้นไม้ เหมือนเป็นการมอบของจากใจที่ยังคงรัก ผมทำพิธีเล็กๆ อ่านจดหมายให้ต้นมะลิฟัง แล้วรดน้ำด้วยน้ำที่มีเกล็ดแสงตะวันสะท้อน ผมสัญญากับตัวเองในวันที่เย็นนั้น ว่าจะไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังครอบงำอีก จะใช้ชีวิตเพื่อความดีแทนคำพูดที่ผมทำลายไป ผมเริ่มทำงานอาสาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจ ช่วยระดมทุนให้ผู้ป่วยที่ไม่มีคนดูแล เพราะผมไม่อยากให้ใครต้องทนอยู่คนเดียวเหมือนเธอ ในบางวันผมนั่งเงียบๆที่สวน มองต้นมะลิที่โตขึ้นทีละน้อย และนึกถึงรอยยิ้มของเธอในแสงเช้า ผมยังคงเก็บแหวนวงนั้นไว้ที่นิ้ว เป็นเครื่องเตือนใจให้พูดด้วยใจเมตตาเสมอ ความโกรธเก่าค่อยๆจางไป แต่ความเสียใจไม่เคยหายไปหมด มันกลายเป็นร่องรอยที่บอกทิศทางการเดินของผม ผมไปเยี่ยมหลุมศพเธอในวันสำคัญ วางดอกมะลิขาวให้เธอ ผมอ่านจดหมายให้เธอฟังเป็นครั้งสุดท้ายในที่สาธารณะ ผมพูดคำว่าขอโทษอย่างชัดแจ้ง และคำว่าขอบคุณที่เธอเคยรักผมโดยไม่เงื่อนไข คนรอบข้างเห็นการเปลี่ยนแปลง บางคนให้โอกาสผมก็ขอบคุณ บางคนยังไม่พร้อมที่จะให้อภัยผมก็เข้าใจ ผมเรียนรู้ว่าการให้อภัยจากผู้อื่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญ การให้อภัยตัวเองเป็นก้าวที่ต้องฝึกฝนทุกวัน ปีผ่านไป ผมยังคงตื่นมาแล้วคิดถึงเธอทุกเช้า แต่ความคิดถึงนั้นไม่นำพาให้ผมทำร้ายใครอีก ผมตั้งมูลนิธิเล็กๆเพื่อช่วยดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยง ชื่อมูลนิธิเป็นชื่อเล่นที่เธอเคยเรียกผมด้วย ผมทำงานด้วยความตั้งใจและความเคารพ ในวันเปิดมูลนิธิ ผมนำสมุดบันทึกของเธอมาวางในตู้กระจก เพื่อคนที่มาเยี่ยมจะได้เห็นความรักที่เธอมี หลายคนร้องไห้เมื่ออ่าน หลายคนยิ้มอย่างอ่อนโยน ผมยืนอยู่ในมุมหนึ่ง ทั้งเจ็บปวดและสงบในเวลาเดียวกัน ชีวิตผมไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม และผมไม่อยากให้มันเป็นเหมือนเดิมอีก ผมเลือกจะทำให้ความทรงจำของเธอเป็นแรงขับเคลื่อน ไม่ใช่หินที่กดให้ผมล้มลงตลอดไป คืนหนึ่งผมนั่งกับต้นมะลิ ดมกลิ่นหอมอ่อนๆที่พัดมาในลมเบา ผมยิ้มทั้งน้ำตาอย่างสงบ ผมพูดกับความว่างว่า ฉันจะทำให้ชีวิตนี้มีความหมาย จะรักและปกป้องผู้ที่ยังมีโอกาส และถ้าเธอยังฟังอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง ผมหวังว่าเธอจะเห็นความพยายามนี้ ผมปิดสมุดบันทึกเก่า วางมันลงอย่างเคารพ และก้าวออกไปสู่เช้าวันใหม่ด้วยใจที่พร้อมเปลี่ยนแปลง แสงอ่อนของวันพรุ่งนี้ส่องผ่านต้นมะลิ กลิ่นหอมของเธอกระจายไปในลมหายใจของผม ผมยิ้มอีกครั้งอย่างอ่อนโยน และเดินหน้าต่อไปด้วยความรักที่ได้เรียนรู้ราคาแล้ว